สวัสดีค่ะ วันนี้กลับมาพบกับอาจารย์ตุ๊กตาคนหน้ามนคนน่ารักกันอีกแล้วนะคะ วันนี้อาจารย์จะมาโทรหาบัณฑิตใหม่ป้ายแดงนะคะ วันนี้นะคะหลากหลายคนเลยนะคะ ที่ได้รับทรานสคริปต์แล้ววันนี้บอกเลยนะคะ ว่าคนไหนที่สนใจอยากเรียนต่อนะคะ โดยให้ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเราเป็นผู้ดูแล คุณมาถูกที่แล้วนะคะ เอาล่ะเดี๋ยวเราจะโทรหานักศึกษากันคุณ อ่าธนวัฒน์นะอ่าเบอร์โทรสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะสวัสดีค่ะคุณธนวัฒน์นะคะ อาจารย์ตุ๊กตาจากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อค่ะ ก่อนอื่นเดี๋ยวถามนิดนึง คุณธนวัฒน์นี่รู้จักกับศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อได้ไงคะ
มีเพื่อนแนะนำ
อ๋อมีเพื่อนแนะนำสอบถามว่าอ่านหนังสือยังไงคะมีการเตรียมตัวในการสอบยังไงบ้าง
ของผมจะเป็น ตอนที่หนังสือให้มา
ค่ะ
ใช้ ปากกากับไม้บรรทัดก็ได้ครับ
ค่ะ
แล้วก็ ไฮไลท์ตรง เหมือนย่อคำแล้วทีนี้ก็ เป็นประโยค หรือเรียบเรียงใหม่ที่ให้เป็นประโยคที่เราเข้าใจแล้วก็
อื ม
ใช้วิธีการ อ่านอ่านแบบอ่านออกเสียง
อ๋อ
วนไปวนมาหลายๆรอบเหมือนตอนเรีย้นหน้าชั้นเรียนนะครับ
โอ้ โอ ค่ะโห
จะทำให้จำได้ง่ายขึ้น
อืมโอ้นี่เลยเป็นทริคดีๆสำหรับคนที่สำเร็จจริงนะคะสำหรับใครที่กำลังชมคลิปนี้อยู่นะก็คืออ่านคือไฮไลท์สาระสำคัญถึงแม้ว่าทางศูนย์จะมีหนังสือมีแนวข้อสอบอะไรให้แต่สิ่งสำคัญที่สุดคือความเข้าใจของตัวเราเองถูกต้องไหมคะฉะนั้นเราก็พยายามอ่านเนาะทำความเข้าใจแล้วก็ใช้ไฮไลท์นะคะไฮไลท์ประกอบไปด้วยว่าเออตรงนี้ส่วนสำคัญนะแล้วก็อ่านออกเสียงหลายๆครั้งเพื่อจะได้แบบว่าจำได้ไวขึ้นคุณธนวัฒน์อายุเท่าไหร่คะเนี่ยปีนี้
ปีนี้ จะขึ้นยี่สิบสองครับ
ฮะ ขึ้นเท่าไหร่นะ ยี่สิบเท่าไหร่นะคะ
อายุปัจจุบันยี่สิบเอ็ด
อ้าว
ปีนี้ก็ยี่สิบสอง
โอ้โห สุดยอดมากสุดยอดมากโอ้โหแบบนับถือเลยบอกเลยนะคะอันนี้คือบางทีนี่คือแบบจบไวกว่าคนที่เรียนในระบบด้วยเนาะ ขอโทษอันนี้คือจบจากโรงเรียนช่างฝีมือทหารมาหรือเปล่าคะหรือว่าที่ไหนเอ่ย
ช่างฝีมือครับ
โอ้ช่างฝีมือทหารช่างฝีมือทหารแบบว่าก็จบแบบคือพอแสดงว่าพอจบมสามแล้วก็ไปเรียนต่อที่ช่างฝีมือทหารเป็นวุฒิปวชถูกไหมคะ
ใช่ครับ
ค่ะแล้วก็เอาวุฒิปวช มาเรียนต่อในระดับปริญญาตรีนะคะ หลักสูตรสี่ปีคุณธนวัฒน์จบได้ภายในสองปีครึ่ง อยากฝากอะไรให้กับน้องๆที่กำลังเรียนอยู่ไหมคะ
ก็ อย่าพยายามไปเครียดกับการเรียนมันจะ
อืม
ช่วงสอบมันจะ มันจะเหมือน นะ
ค่ะ
สติมันจะหลุด
ค่ะ แล้วแล้วแล้วจะมีวิธีการที่แบบว่าแก้ไขยังไงได้บ้างไหมก็คือหรือว่าต้องตั้งสติหรือว่ายังไงคะ
เป็น อย่างของผมตอนช่วงทำข้อเขียนถ้า จำที่อ่านไม่ได้ก็ ค่อยๆค่อยๆนั่งคิดไปก่อนนะครับเพราะว่า
อืม
ถ้าเป็นอย่างนั้นระยะเวลาที่เขาให้จะค่อนข้างนานครับ
ค่ะ
คนส่วนใหญ่ก็จะเร่งแบบครึ่งชั่วโมงเสร็จปุ๊บก็สอบกันเลย
อืม โอ้ฉะนั้นก็คือให้เราคิดทบทวนเนาะในส่วนของที่เราได้ได้ได้อ่านมาแล้วก็ทำความเข้าใจ คือต้องต้องฟังคุณธนวัฒน์นะคะ เพราะว่าข้อเขียนของคุณธนวัฒน์นี่ A A B A B ทั้งนั้นเลยนะคะ นักศึกษาน้องๆนะคะ ที่ฟังอยู่หรือดูคลิปนี้นะคะ ขอบคุณมาก ขอสามคำให้กับศูนย์แนะแนวหน่อยเร็ว
เยี่ยมมากๆ
ขอบคุณมากเยี่ยมคุณคุณธนวัฒน์นี่แหละเยี่ยมมากๆศูนย์แนะแนวก็แค่เป็นสื่อกลางเองเนาะถ้ามีโอกาสเราอาจได้ได้ได้เจอกันนะคะโอ้โห ก็เป็นอีกหนึ่งคนนะคะที่อายุน้อยมากๆเลยแล้วก็แบบว่าจบได้ไวมากๆนะคะแล้วก็เทคนิคต่างๆในการอ่านหนังสือโดยที่คุณธนวัฒน์เนี่ยไม่เคยเข้าชั้นเรียนเลยแต่ว่าก็จะอ่านล่วงหน้าก่อนประมาณหนึ่งเดือนนะคะแล้วก็จับใจความสำคัญนะคะรวมไปถึงในเรื่องของการอ่านนะคะคุณธนวัฒน์เนี่ยก็จะเป็นคนอ่านแบบเขาอะไรนะคะเขาบอกว่าอ่านแบบใช้เสียงอ๋อให้เสียงได้ยินนะคะก็คือเป็นคนรับรู้จาก การได้ยินนั่นเองเอาล่ะนะคะคนที่สองคนถัดไปนะคะเป็นสาวสวยนะคะสุดน่ารักของเรานะคะก็คือคุณสุดารัตน์จิตมีมิตรนะคะสวัสดีค่ะคุณสุดารัตน์นะคะ
ค่ะ
อาจารย์ตุ๊กตาจากศูนย์แนะแนวค่ะ
ค่ะ
ถามอีกนิดนึงทำไมถึงมาเรียนกับศูนย์นะคนที่แนะนำหรือว่าเอ๊ะยังไงทำไมถึงวางใจที่ใช้บริการของเราอะคะ
ก็พอดีว่าหนูก็ทำงานก็ไม่ค่อยมีเวลาก็คือ
ค่ะ
อยากจะใช้ทางบริการอะแต่ว่า ไม่ค่อยมีเวลาที่จะไป มหาลัยหรือว่าจะไป
ค่ะ
ลงทะเบียนเองอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะใช่ก็เลยให้ทางศูนย์เนาะเป็นเป็นคนช่วยดูแลตรงนี้แต่บอกได้เลยค่ะหนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ยการจบการศึกษาคือจากตัวคุณดาเลยนะคะทางศูนย์เป็นแค่ฟันเฟืองเล็กๆมีหน้าที่แค่คอยป้อนข้อมูลให้เท่านั้นแต่ในเรื่องของการอ่านหนังสือในเรื่องของการไปสอบในเรื่องของการทบทวนอะไรต่างๆคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะความภาคภูมิใจเนี้ยคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ของคุณดาเลยการที่เราได้มาใช้บริการของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเนี่ยมันมันเป็นยังไงบ้างอยากให้เพราะว่าก็ยังมีหลายๆคนนะคะที่แบบสนใจอยากจะมาเรียนแต่ว่าก็ยังแบบว่ายังลังเลอยู่อะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณสุนรัตน์ช่วยยืนยันให้ให้ให้น้องๆที่แบบว่ากำลังลังเลใจอยู่หน่อยค่ะ
ก็ แนะนำให้มาเรียนที่ศูนย์กับอาจารย์ได้เลยค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าการดูแลดีมาก
ค่ะ
คอยใส่ใจดูแลตลอดค่ะ
อืมโอเคค่ะขอบคุณมากๆเลยนะคะอ่ะแล้วเราเดี๋ยวเราจะไปโทรอีกท่านหนึ่งเลยนะคะโอเค
ค่ะ
ไปเลยอุ้ย โอ้คนนี้หล่อด้วย หล่อมาก หน้าตาดี หน้าตาดีสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะอาจารย์ตุ๊กตานะคะจากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อครับผม
ครับ
ทำไมถึงสนใจหรือว่าทำไมให้ศูนย์แนะแนวการศึกษาถึงเลือกศูนย์แนะแนวไว้วางใจให้ศูนย์แนะแนว
ตอนที่แรกก็จะอยากอยากเรียนรามอยู่แล้ว
อ๋อ
พอมาเจอที่นี่ก็ลองศึกษาดูว่าอาจารย์เขาดูแลในทางศูนย์เขาดูแล
อืมเทคนิคในการอ่านหนังสือ ทำยังไงบ้างคะฝากแชร์ให้น้องๆหน่อยเพื่อนๆหน่อยค่ะ
ก็ สำหรับ ตัวผมมันก็จะไอชีตของที่อาจารย์ส่งมาให้แล้วก็ดู
ค่ะ
ดูวิดีโอ
อืม
ย้อนหลังนะครับ
ค่ะอ๋อ โหนี่เทคนิคดีมากๆก็คือเรามีแนวข้อสอบให้ก็จริงแต่บางทีบางวิชาหรือว่าอะไรมันอาจจะแบบไม่ละไม่ละเอียดหรือว่าเราอาจจะไม่เข้าใจเราสามารถไปโหลดคำบรรยายของอาจารย์ที่มหาวิทยาลัยดูได้นะคะก็คือ
ใช่
Class on Demand นะคะก็ฝากน้องๆด้วยฝากอะไรให้กับน้องๆหน่อยสิคะที่หลายๆคนที่แบบว่ากำลังชั่งใจอยู่หรือว่ากำลังที่จะหาที่เรียนอะไรอย่างเงี้ยอยากให้คุณนันทวัฒน์ช่วยฝากอะไรน้องๆหน่อยค่ะ
ครับก็ ฝากแนะแนว ศูนย์แนะแนวไว้ใจด้วยนะครับ
ค่ะ
ลองมา ศึกษากับที่นี่ดูครับ
ค่ะ
ไว้ใจได้แน่นอนครับ
เอ้ยขอบคุณมาก น่ารักที่สุดเลยอันนี้เราไม่ได้เราไม่ได้มีแบบว่าเตรียมกันเลยนะอันนี้วันนี้โทรมาแล้วเราก็เพิ่งเคยเจอกันเนาะน่าจะแบบเจอกันครั้งแรกวันที่เราไปแนะแนวแล้วก็คือคนเยอะบางทีแบบไม่ได้เจอกันเนาะแต่เราจะเจออืมนะแต่เราจะเจอกันนะคะวันที่รับพระราชทานปริญญาบัตร ตอนนี้คุณนันทวัฒน์ก็อันนี้ได้เลยค่ะก็คือชิลไปได้เลยนะไม่ต้องซีเรียสแล้วพอเดี๋ยวถึงรอบที่เราจะรับพระราชทานปริญญาบัตรนะคะเดี๋ยวทางเจ้าหน้าที่ศูนย์จะติดต่อไปให้คุณนันทวัฒน์เตรียมตัวอะไรอย่างเงี้ยก่อนก่อนที่จะรับประมาณหกเดือนแล้วก็เดี๋ยวจะคุยกันเรื่อยๆเนาะก็ขอบคุณนนทวัฒน์มากๆเลยนะคะที่ให้อาจารย์ตุ๊กตาและศูนย์แนวใช่ช่วยดูแลแล้วก็ให้เป็นความสำเร็จก็คือเป็นความภาคภูมิใจของพวกเราด้วยก็เดี๋ยวอาจารย์รีบส่งให้เลยอันนี้เดี๋ยวเพิ่งนิดนึง หน้าตานี่คือแบบหล่อมากเดี๋ยวเดี๋ยวนิดนึงนะสาวๆดูนะ มีแฟนหรือยังมีคนถาม <laughs> มีแฟนหรือยังคะ
มีมีแล้วครับ
โอ้ สาวๆใจสลายเลยนะคะอ่ะโอเคไม่เป็นไรก็ถ้ามีแฟนแล้วก็ขอให้มีความสุขนะคะ โอเคค่ะครับสวัสดีครับผมอ่าบ๊ายบายจ้ะ สาวๆที่ฟังอยู่นะคะน้องเขามีแฟนแล้ว นะคะไม่เป็นไรก็คุณนนทวัฒน์โพธารามนะคะเป็นนักศึกษาที่อยู่จังหวัดปราจีนบุรีโอ้โหในเรื่องของการเดินทางก็ยากลำบากด้วยเนาะแต่ว่านักศึกษามีใจเนาะก็คืออย่างที่บอกค่ะศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราไม่ว่าคุณจะอยู่แห่งหนตำบลไหนนะคะจะอยู่เหนือออกเหนือออกตกใต้นะคะศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเราก็ยินดีนะคะที่จะดูแลแล้วก็ให้คำแนะนำในส่วนของการเรียนให้กับนักศึกษาก็ให้เป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะคะอย่างที่นักศึกษาบอกแล้วว่า เออให้ศูนย์แนะแนวเป็นตัวเลือกนะคะ ลองศึกษาลองลองดูข้อมูลเนาะแล้วก็ในส่วนของอ่าการไว้วางใจนี่คุณเดินทว่าแบบไว้ใจได้ร้อยเปอร์เซ็นต์ฉะนั้นใครอยากให้ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเรานะคะ เป็นผู้ดูแลแล้วก็วางแผนการเรียนให้ก็สามารถติดต่อได้นี่เลยนี่นี่นี่ติดต่อมาได้เลยนะคะ ก็ปีนี้นะคะเราเปิดรับสมัครแล้วนะคะ ต้องบอกแบบนี้ค่ะว่าการเรียนเนี่ยจะมีสามเลเวลนะคะเลเวลแรกหลายคนก็จะพูดถึงในเรื่องของค่าใช้จ่าย ต้องบอกแบบนี้นะคะว่าค่าใช้จ่ายถ้านักศึกษาเรียนเองเนี่ยค่าใช้จ่ายจะถูกมากเลยนะคะสองถ้านักศึกษาอาจจะเรียนในหลักสูตรพิเศษ หรือว่าเรียนในสถาบันเอกชนนักศึกษาก็จะมีค่าใช้จ่ายแพงมากๆเหมือนกันนะคะ แต่ของศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเราจะอยู่ตรงกลางนะคะ ก็คือเราจะมีค่าบริการนะคะไม่แพงนะคะ มีค่าบริการในเรื่องของการวางแผนโครงสร้างต่างๆ ในเรื่องของเอกสารต่างๆ ที่เราจะจัดส่งให้กับนักศึกษานะคะ ซึ่งจะมีค่าใช้จ่ายเพิ่มมานะคะ จากการเรียนด้วยตัวเองที่เราค้นคว้าด้วยตัวเองนะคะ แต่บอกได้เลยค่ะว่าถูกมากๆ แล้วก็ถูกกว่าในมหาวิทยาลัยเอกชน หรือว่าในส่วนของภาคพิเศษต่างๆนะคะท่านี้ต้องบอกแบบนี้เลยนะคะ ว่านักศึกษาคนใดที่สะดวกแบบไหนก็เลือกแบบนั้นนะคะ ให้ตรงกับโจทย์ของเรานะคะ เราต้องดูตัวเองก่อนว่าโจทย์ของนักศึกษาคือยังไง โจทย์ของเราคือถ้าไม่รีบไม่เร่งมากก็เรียนไปเรื่อยๆ ก็สามารถลงทะเบียนเรียนเองได้ค่ะ ก็สี่ปีห้าปีหกปีอะไรก็แล้วแต่นะคะ ถ้าเราไม่ได้รีบ แต่ถ้าเกิดว่าเรารู้สึกว่ารีบนะคะ แต่ว่าเราก็อาจจะไม่ได้มีเวลามากพอในการค้นคว้าข้อมูลต่างๆนะคะ ในเรื่องของขั้นตอนในเรื่องของอาการหาข้อมูลเอกสารอะไรต่างๆ ก็ให้ศูนย์แนะแนวนะคะ แล้วก็จ่ายค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมขึ้นมานิดนึง แล้วก็ให้ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเนี่ยเป็นผู้ที่ดูแลและวางกระบวนการ ซึ่งเราใช้วิธีแบบระบบเหมาจ่าย แล้วก็สามารถผ่อนชำระได้ด้วยนะคะ เราการันตีนะคะจากนักศึกษาที่สำเร็จแล้ว แล้วก็นักศึกษาก็พูดเป็นเสียงเดียวกันเลยนะคะ ว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเนี่ยคือยอดเยี่ยมยิ่งใหญ่เกรียงไกร <laughs> ใช่ไหมเอาไม่ใช่กีฬาสีนะคะ ก็ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเราก็มีในส่วนของอ่าเขาเรียกว่าอะไร service นะคะให้กับนักศึกษาให้นักศึกษาคุ้มค่าใช้จ่ายของนักศึกษาแน่นอนค่ะ หรือนักศึกษาอาจจะเลือกในมหาวิทยาลัยไหนก็ได้นะคะ อาจจะเป็นมหาวิทยาลัยเอกชน มหาวิทยาลัยภาครัฐนะคะ ที่สามารถตอบโจทย์ของนักศึกษาเรามีสิทธิ์เลือกนะคะ เราเลือกได้ฉะนั้นก็ขอให้ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อเป็นตัวเลือกอีกหนึ่งตัวเลือกให้คุณนะคะสำหรับใครที่สนใจเนาะก็สามารถไปสอบไปสอบถามข้อมูลนะคะ รวมไปถึงนะคะ อาจจะหาข้อมูลต่างๆนะคะ จากในเว็บไซต์นะคะ ไม่ว่าจะเป็นใน YouTube Facebook TikTok อะไรอย่างเงี้ยเยอะแยะนะคะ อาจารย์ก็หรือคุณอาจจะลองหาข้อมูลใน Google ก็ได้ค่ะ เขียนว่าศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อนะคะ ก็จะเจออาจารย์ตุ๊กตาหน้ามนคนนี้นะคะ ซึ่งจริงๆศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราเนี่ยก็คือทำ ครบวงจรเลยนะคะในเรื่องของการศึกษา แต่ว่าเราก็จะมีนะคะการศึกษาในส่วนของการที่จบได้ไวนะคะแล้วก็อย่างเต็มภาคภูมิด้วยตัวนักศึกษาเองนะคะแล้วก็สำหรับคนที่ใช้วุฒิปวชม หก นะคะก็หรือว่าเทียบเท่าม หก ก็จบได้ไวที่สุดคือสองปีครึ่งนะคะการันตีจากนักศึกษาเราเลยแล้วก็สำหรับคนที่มีวุฒิอนุปริญญาหรืออนุหรือปริญญาตรีแล้วค่ะก็จบได้ไวที่สุดภายในหนึ่งปีครึ่งเช่นเดียวกันแล้วค่าใช้จ่ายก็ไม่ได้แพงมากด้วยนะคะค่าใช้จ่ายถูกมากๆเน้นและย้ำอีกทีหนึ่งถูกมากแถมผ่อนชำระได้ด้วยนะคะเอาล่ะสำหรับปีหนึ่งทับหกเจ็ดนี้นะคะใครที่สนใจอยากที่สมัครเรียนนะคะเนื่องจากศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อของเราเนี่ยเราไม่ได้รับนักศึกษาเยอะเนาะเพราะว่าเราจะดูแลนักศึกษาให้ตรงกับรายบุคคลเนาะเพราะว่าหลายๆคนเนี่ยมีภาระหน้าที่ไม่เหมือนกันฉะนั้นเราไม่ได้รับนักศึกษาเยอะเรารับนักศึกษาจำนวนจำกัดสำหรับใครนะคะที่นะคะสนใจแล้วก็อยากที่จะให้ศูนย์แนะแนวเป็นผู้ดูแลรีบติดต่อเข้ามาเลยนะคะก่อนที่จะปิดนะคะเพราะว่าเรารับเทอมหนึ่งนะคะไม่เกินห้าสิบท่านเท่านั้นเองนะคะเอาล่ะใครที่อยากเป็นหนึ่งในห้าสิบแล้วก็อยากเป็นหนึ่งในผู้สำเร็จการศึกษานะคะจากมหาวิทยาลัยที่ทรงเกียรติแบบนี้นะคะก็สามารถติดต่อมาที่ศูนย์แนะแนวการศึกษาต่อพบกับอาจารย์ตุ๊กตาหน้ามนคนน่ารักและทีมงานได้เลยค่ะวันนี้ลาไปก่อนแล้วพบกันบ๊ายบาย